สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะวันนี้ผมต้องไบโอเทคครับนะอยู่งานสามโกอยู่เต็นของ
ถ้าตัดสินแล้วคุณจะมาบอกว่าอีนี่อายุเกินไม่ได้นะคะเพราะเราให้โอกาสคุณแล้วคุณไม่ประท้วง
จอมยุทธฟาร์มขอนแก่นนะครับนะพี่น้องครับอันนี้คือ แดงมั่งมี 88 นะครับนะฮะ
ศาลค่ะกรรมการตัดสินเลยค่ะไม่มีคนประท้วงอายุค่ะ
ตัวนี้นะสุดยอดนะฮะสุดยอดดาวรุ่งพุ่งแรงนะของ
เรียนเชิญกรรมการค่ะชัดเจนนะคะชัดเจนนะคะ
จอมยุทธฟาร์มขอนแก่นนะครับนะฮะตัวนี้นะฮะสุดยอดนะพี่น้องครับนะเบื้องการตนการโตดีหมดนะครับนะเบื้องการตนการโตดีหมดนะครับ นะสุดยอดนะฮะ ตัวนี้อายุกำลังสี่เข่า 10เดือนนะครับพี่น้องครับนะ
คนจูงนะคะ วัวเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการคัดออก
การยืนนะครับนะการยืนดีมากๆทรงหูดีที่สุดนะครับนะแดงแบบบ่มีลายเลย
นะคะท่าน present วัวท่านสวยๆ นะคะและเดี๋ยวกรรมการเขาสงสัยตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเรียกให้ท่านออกหน้ามา
เบื้องโตพี่น้องครับการโตครับ ถือว่าพัฒนาการม้าดีมากๆนะฮะสำหรับ
ให้ท่านขยับมา
แดงมั่งมี
นะคะเขาให้ได้ขยับให้หน่อยซิเนี่ยดูให้มันเต็มตัวหน่อยซิ
88 นะฮะจอมยุทธฟาร์มขอนแก่นนะครับนะฮะ
นะคะเดี๋ยวกรรมการจะไปบอกเองว่าให้ขยับมาข้างหน้าหน่อยมาอะไรหน่อยหรือเอาตัวนี้
โอ้ สุดๆครับพี่น้องครับนะฮะ ตัวนี้อนาคตนะพ่อพันธุ์นะฮะดาวรุ่งพุ่งแรงแน่นอนนะครับนะฮะจอมยุทธฟาร์มนะฮะอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้นำลูกซ้ายนะฮะ3โตนะครับนะฮะมาประกวดนะครับนะฮะ
ไปเปรียบกับตัวนี้
เบอร์ครับพี่น้องครับตัวแรกครับตัวแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อแดงนำโชค99ครับ
แดงนำโชค99นะพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับเป็นลูกของใครครับ
แดงนำโชค99ครับ ลูกมาริโอครับ
ลูกของ
มาริโอครับ
มาริโอนะครับนะมาริโอ นะตัวนี้นะครับนะพี่น้องครับนะเดี๋ยวเบิ้งครับนะตัวนี้นะฮะจุดเด่นเลยนะครับเป็นงัวที่ ทรงหูดีมากๆนะครับนะทรงหูดีนะมากๆเลยนะครับนะเบิ้งครับคือก้อยเขาเกี้ยวเสมอกันสองข้างเลยนะครับนะก้อยเกี้ยวเสมอสองข้างโบทชัดเจนนะครับนะโบทลึกนะครับโบทลึกนะโบทชัดเจนนะครับนะ
หมูแตะ
นะสุดยอดนะครับนะเบิ้งครับความสูงนะฮะ
ไปตีหมู
โบทชัดเจนนะครับนะเบิ้งครับนะไข่กับ
ไม่
ดำพี่น้องครับตัวนี้นะครับนะ เสมอกันสองข้างนะครับ นะสุดยอดเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่น่าติดตามมากๆนะครับพี่น้องครับนะ อายุกี่เดือนแล้วตัวนี้
ตัวนี้11 เดือนครับ
11 เดือน
ครับผมใช่ครับ
11 เดือนแม่เป็นสายแดงดี
สายแดงดีครับ แม่เขาใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับนะ
ใหญ่และสวยมากครับ
มันนี่นะช่างยุทธนะครับเอามา3โตนะครับเดี๋ยวรีวิวทีละโตเลยตัวนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับนะเบิ้งครับ
หน้ากระบาลหน้าสั้นมากตัวนี้จะเป็นวัวที่หน้าสั้นมาก
นะ ตัวนี้เป็นงัวที่นาสันนะฮะนานกแก้วนะพี่น้องครับนะดั้งคมกระบาลบนดี
ใบยาว
นะครับนะใบไม่ต้องพูดถึงนะครับนะสุดยอดนะฮะ ของจอมยุทธฟาร์มขอนแก่นนะครับนะฮะ มันนี่นะมา3โตนะฮะอันนี้คือชื่อ
ชื่อแดงนำโชค
แดงนำโชค
99 ครับ
นะครับนะแดงนำโชค
ลูกชาย
นะฮะ
ตัวหนึ่งที่ดูดีของมาริโอ
ครับนะฮะอันนี้คือ ก็เดี๋ยวมีอีกตัวนึงเนาะนะครับนะเดี๋ยวมาเบิ้งกัน นะตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อแดงเศรษฐี77ครับ
แดงเศรษฐี77นะครับพี่น้องครับนะฮะมื้อนี้นำมา3โตเลยนะครับนะอันนี้
จอมยุทธฟาร์ม
จอมยุทธฟาร์มขอนแก่นนะอำเภอพะยืนนะจังหวัดขอนแก่นนะครับนะ โอ้ตัวนี้สีดีครับพ่อมาริโอ
พ่อมาริโอ แม
แม่
่ คิงแดง 789
คิง นะเบิ้งทรงหัวพี่น้องครับนะฮะ
แดง 789กับ
นะ
แดงลูกบ้านสิงห์ครับ
ครับนะทรงหูสุดยอดนะครับนะฮะ ทรงหูสุดยอดนะครับ
สีจัดครับ
สีจัดนะครับนะฮะทรงหูสุดยอดนะฮะโบชัดเจนนะครับนะฮะ โอ้นะฮะสำหรับจอมยุทธฟาร์มนี่นะครับ3โตนะครับสำหรับลูกมาริโอนะครับเน้นลูกมาริโอเลยนะครับนะฮะเพราะว่าเขาเป็นงัวที่ทรงหูพิมพ์นิยมนะครับนะฮะ โคนกำกลางบานปลายก้อยนะครับนะชัดเจนนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะ อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับพระเอกของเรามาแล้วนะครับนะพระเอกของเรามาแล้ว
ผลการตัดสินออกมาแล้ว
นะ ตัวนี้แดงนะครับมั่งมี 88 อันนี้คือ
หมายเลขต่อไปนี้อยู่นะครับ
ดาราช่องของต้องไบเทคนะครับตัวนี้นะครับนะฮะ
ในการประกวดอายุสีแดงเพศเมีย3-6 เดือน
จะเกี่ยวขาลงไป
นะ
หมายเลข7 อยู่ครับ 7อยู่ยกมือครับ7
สุดยอดนะครับ กี่เดือนแล้วครับช่างยุทธ
อีกประมาณ 2 วันครับจะครบ10
หมายเลข 13 ครับ
เดือนครับ
ครับอีก2 มือครบ10 เดือนครับนี่ครับ
หมายเลข 13 ครับยกมือ
แดงมั่งมีนะครับนะ88 นะครับนะแดงมั่งมี88วันนี้มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยวันนี้
13 ครับ หมายเลข 14 ครับ ครับตรงนั้นจับเต็มได้
ครับนะพาลูกชายมาล่ารางวัลนะครับนะ
ครับตรงนั้นจับเต็มได้
สุดยอดนะงวดตัวนี้นะครับเป็นงวดที่
7 13 และ14 ครับอยู่
ลูกมาริโอที่ สี แดงเจ็บปวดมากนะครับนะ
7
แต่งขาหลัง
สีแดงเจ็บปวดมากนะเบื้องการโตครับพี่น้องครับนะฮะเบื้องการโต
13และ 14 อยู่
นะการโตดีขนาดเลยนะครับ การโตดีขนาดเลย นี่ฮะหล่อมากครับนะแดงมั่งมี88นะครับนะ
ดูนะ 3ตัวนี้
แดงมั่งมี88นะครับ
อย่าต้องวัวครอกเดียวกันเลยถ้าเป็นปลา
นะสุดยอดนะครับจอมยุทธฟาร์มนะครับนะฮะ
นะครับ
แดงมั่งมี 88 นะครับ
ต่างกันที่สี
นะฮะ
ตอนนี้ก็น่าจะ
ผมจะประกาศผล
ครับ
กำลังแต่งตัว
จริงๆนะครับ
กำลังแต่งตัว
ครับถ้าคิดว่าน่าจะประมาณ
อันดับ 3 ได้แก่วัวหมายเลข 7ชื่อ
12 เดือนน่าจะ
ครับ
มาลี
หน้ากระบาลน่าจะมาเยอะ
โอ้นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะไปได้อีกเยอะนะครับนะฮะ
ครับ อันดับ 2
เบิ้งครับโบชัดเจนนะครับนะทรงหูพิมพ์นิยมนะครับ
ได้กับน้องผลพวงครับเบอร์ 13
ทั้ง3เลยนะครับทั้ง3โตเลยนะฮะสำหรับลูกมาริโอนะครับของจอมยุทธฟาร์ม 88นะครับนะฮะ
และชนะเลิศครับน้องโชคดีครับ ตัวไหนครับ
ตัวนี้วันนี้ก็เข้าประกวด
ยกมือดิ
ครับได้หน้าที่อะไรครับจอมยุทธวันนี้
ของรุ่นสีแดงของรุ่น6 ถึง 12 ได้ติดรางวัลที่2
ครับ ครับผม นะฮะ
ครับ
สุดยอดนะครับนะสำหรับแดงมังมี
ต้องไปฝึกท่ายืนมาใหม่
88 นะครับนะฮะ
อ้าวจับเส้นได้ครับจับเส้นได้
สุดยอดนะฮะ โอ้งัวงามเมืองขอนแก่น
อะไรของมึงโยม
จ้ะ
นะครับนะงัวงามเมืองขอนแก่นนะครับนะฮะ ท่านยุทธมีอะไรฝากถึง FC ของแดงมั่งมี88ไหมครับ
มา ผม
ฝากติดตามพัฒนาการครับ
รุ่นต่อไป
ครับ
ตัวนี้คิดว่าน่าจะอีกประมา
นะคะ6 ถึง 12 เดือนมีวัวเข้าประกวดทั้งหมด
ณ
ครับ
อีกสัก 4-5 เดือนน่าจะสวยงามแล้วก็ผมจะพัฒนา
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงอย่างดี
ครับ
16 ตัว
ฝากติดตามพัฒนาการครับ
ครับนะครับ
แล้วก็ตัวนี้น่าจะทำน้ำเชื้อ
รุ่นนี้ประกวดเสร็จแล้วออกเลยนะจ๊ะ
ครับ นะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลาจ้ะเดี๋ยวฝนฟ้าจะมา
ถ้าสมมุติว่ามีใครอยากได้สวยๆถ้า
ต่อไปนะคะเป็นเพศเมีย6
ครับ
ดูแล้วว่าจะดูแลดีได้เหมือนกันกับผมเนี่ย
ถึง 12 ตัวนะคะ ในสนามเคลียร์พื้นที่
ครับ
ก็อาจจะแบ่งให้อยู่ครับ
ด่วนค่ะ
ครับ
ให้ไปอยู่ที่เขาดูแลดี
ครับขอ
ข้างในออก
ครับนะฮะ
แต่ว่า
หมดเลยจ้าออกหมดเลยจ้า
ถ้ายังไงก็ ไม่
ขอพื้นที่ครับขอพื้นที่ครับ
อ๋อพี่นะใช่ครับบางคนชอบนะครับ
ออกรถเลยจ้า
ครับ
แต่ว่าก็คือต้องดูอีกทีหนึ่ง
พี่จ๋ารบกวนฝั่งนี้ด้วยนะ
ครับ
ถ้าไม่งั้นก็จะอาจจะทำน้ำเชื้อ
คะ เบอร์1 สาย
ครับ
เพราะว่า
ทองค่ะเข้าสีเหลืองตามเบอร์นะคะล็อกตามเบอร์เพื่อรับเบอร์ก่อนพี่จ๋ากำลังอะไร
จาก ติดตามผลงานเพราะว่า ไม่มีเป็นวัวที่กระดู กสีเม็ดสีดีมากกระดูกดีมาก
เบอร์ 9เบอร์9 มาฝั่งนี้
ครับ นะฮะ เบิ้งพี่น้องครับนะฮะโครงสร้างดียืนสวยนะโครงสร้างดี
หน้ากระบาล
ฝั่งนี้ตัวแรกเลย
ยืนสวย นะสำหรับแดงมั่งมี 88 นะครับนะฮะ
1 สายทอง 2นิโค 3 น้องใบบัว4น้ำหวาน5 น้ำตาล
แดงมั่งมี 88 นะฮะ สุดยอดนะครับนะฮะพี่น้องครับ
6 แพรวา
นี่ครับนะฮะ
พี่เทียบเบอร์อะไร
ลูกซ้าย3
เบอร์4ตามเบอร์ก่อนเพื่อรับเสื้อก่อนนะคะล็อกก่อนนะคะยังไม่ต้องโพสอะไรนะคะล็อกเข้าเบอร์
นะฮะสุดยอดนะครับนะฮะ แดงมั่งมี 88โอเคครับท่านไหนก็ฝากติดตามแดงมั่งมี88 ของจอมยุทธฟาร์มนะขอนแก่นด้วยนะครับ
เพื่อจะรับเสื้อก่อนนะคะอย่าเพิ่งโพสนะคะ
นะฮะ สวัสดีครับ